สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า กระบวนการทำงานของรัฐสภาไทย วันนี้เสนอเป็นตอนที่ 3 ครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อตอนที่แล้วผมติดค้างการอธิบายเรื่องที่โดยปกติต้องดำเนินการในที่ประชุมรัฐสภา แต่ถ้าในระหว่างนั้นไม่มีสภาผู้แทนราษฎรต้องให้วุฒิสภาทำหน้าที่รัฐสภาอยู่เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องสุดท้าย คือกรณีตามมาตรา 189 ท่านผู้ชมครับกรณีตามมาตรา 189 เป็นกรณีที่รัฐสภาพิจารณาให้ความเห็นชอบในการประกาศสงคราม ซึ่งมติให้ความเห็นชอบต้องมีคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า2 ใน 3 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา แต่ถ้าในระหว่างนั้นไม่มีสภาผู้แทนราษฎร ก็ให้วุฒิสภาทำหน้าที่รัฐสภาในการให้ความเห็นชอบดังกล่าว และการลงมติให้ความเห็นชอบ ต้องมีคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า2 ใน 3 เช่นเดียวกัน ท่านผู้ชมครับ ทีนี้ก็มาถึงมาตรา 136 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 ที่บัญญัติว่าเรื่องที่จะต้องมีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาโดยเฉพาะ มีอยู่ 16 กรณีด้วยกัน ดังต่อไปนี้ 1. การให้ความเห็นชอบในการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตามมาตรา 19 คือ กรณีที่พระมหากษัตริย์มิได้ทรงแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ หรือในกรณีที่พระมหากษัตริย์ไม่สามารถทรงแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เพราะยังไม่ทรงบรรลุนิติภาวะหรือเพราะเหตุอื่น คณะองคมนตรีจะเสนอชื่อผู้ใดผู้หนึ่งซึ่งสมควรดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต่อรัฐสภาเพื่อขอความเห็นชอบ เมื่อรัฐสภาให้ความเห็นชอบแล้ว ให้ประธานรัฐสภาประกาศในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ แต่งตั้งผู้นั้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ แต่ถ้าในระหว่างนั้นไม่มีสภาผู้แทนราษฎร ก็ให้วุฒิสภาทำหน้าที่รัฐสภาในการให้ความเห็นชอบดังกล่าว และให้ประธานวุฒิสภาทำหน้าที่ประธานรัฐสภา 2. การปฏิญาณตนของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตามมาตรา 21 เป็นกรณีที่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ปฏิญาณตนในที่ประชุมรัฐสภาก่อนเข้ารับหน้าที่ ซึ่งถ้าอยู่ในระหว่างที่ไม่มีสภาผู้แทนราษฎร ก็ให้วุฒิสภาทำหน้าที่รัฐสภาเช่นเดียวกัน 3. การรับทราบการแก้ไขเพิ่มเติมกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์พระพุทธศักราช 2467 ตามมาตรา 22 เป็นกรณีที่คณะองคมนตรี จัดทำร่างกฎมนเทียนบานแก้ไขเพิ่มเติมกฎมนเทียนบานขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อมีพระราชวินิจฉัย เมื่อทรงเห็นชอบและทรงลงพระปรมาภิไธยแล้ว ให้ประธานองคมนตรีดำเนินการแจ้งให้ประธานรัฐสภาทราบเพื่อให้ประธานรัฐสภาแจ้งให้รัฐสภาทราบ และให้ประธานรัฐสภาลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ แต่ถ้าในระหว่างนั้นไม่มีสภาผู้แทนราษฎร ก็ให้วุฒิสภาทำหน้าที่รัฐสภาในการรับทราบดังกล่าว และให้ประธานวุฒิสภาทำหน้าที่ประธานรัฐสภา 4. การรับทราบหรือการให้ความเห็นชอบในการสืบราชสมบัติตามมาตรา 23 กรณีการรับทราบเป็นไปตามมาตรา 23 วรรคหนึ่ง คือกรณีที่ราชบัลลังก์หากว่างลง และเป็นกรณีที่พระมหากษัตริย์ ได้ทรงแต่งตั้งพระราชทายาทไว้ ตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ พระพุทธศักราช 2467 แล้ว ให้คณะรัฐมนตรีแจ้งให้ประธานรัฐสภาทราบ และให้ประธานรัฐสภาเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อรับทราบ และให้ประธานรัฐสภาอัญเชิญองค์พระราชทายาทขึ้นทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์สืบไป แล้วให้ประธานรัฐสภาประกาศให้ประชาชนทราบ ส่วนกรณีการให้ความเห็นชอบตามมาตรา 23 วรรค 2 คือ กรณีที่ราชบัลลังก์หากว่างลง และเป็นกรณีที่มิได้ทรงแต่งตั้งพระราชทายาทไว้ ให้คณะองคมนตรี เสนอพระนามผู้สืบราชสันตติวงศ์ตามมาตรา 22 วรรคหนึ่ง ต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อเสนอต่อรัฐสภา เพื่อรัฐสภาให้ความเห็นชอบ เมื่อรัฐสภาให้ความเห็นชอบแล้ว ให้ประธานสภารัฐสภาอัญเชิญองค์ผู้สืบราชสันตติวงศ์ตามมาตรา 22 วรรคหนึ่ง ต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อเสนอต่อรัฐสภา เพื่อรัฐสภาให้ความเห็นชอบ เมื่อรัฐสภาให้ความเห็นชอบแล้ว ให้ประธานรัฐสภาอัญเชิญองค์ผู้สืบราชสันตติวงศ์ขึ้นทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์สืบไป และให้ประธานรัฐสภาประกาศให้ประชาชนทราบ แต่ถ้าในระหว่างนั้นไม่มีสภาผู้แทนราษฎร ก็ให้วุฒิสภาทำหน้าที่รัฐสภา ในการรับทราบตามมาตรา 23 วรรคหนึ่ง หรือให้ความเห็นชอบตามมาตรา 23 วรรค 2 และให้ประธานวุฒิสภา ทำหน้าที่ประธานรัฐสภา 5. การมีมติให้รัฐสภาพิจารณาเรื่องอื่นในสมัยประชุมสามัญนิติบัญญัติได้ ตามมาตรา 127 ท่านผู้ชมครับตามมาตรา 127 สมัยประชุมสามัญแบ่งเป็นสมัยประชุมสามัญทั่วไป และสมัยประชุมสามัญนิติบัญญัติ ในสมัยประชุมสามัญทั่วไป รัฐสภาจะดำเนินการประชุมได้ทุกเรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพิจารณาญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล แต่ถ้าเป็นสมัยประชุมสามัญนิติบัญญัติ จะประชุมได้เฉพาะกรณีตามหมวด 2 คือหมวดพระมหากษัตริย์ หรือการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติหรือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ การอนุมัติพระราชกำหนด การให้ความเห็นชอบในการประกาศสงคราม การรับฟังคำชี้แจงและการให้ความเห็นชอบหนังสือสัญญา การเลือกหรือให้ความเห็นชอบให้บุคคลดำรงตำแหน่ง การถอดถอนบุคคลออกจากตำแหน่ง การตั้งกระทู้ถาม และการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ การที่รัฐสภาจะพิจารณาเรื่องอื่นนอกจากนี้ ในระหว่างสมัยประชุมสามัญนิติบัญญัติ จะกระทำได้ ก็ต่อเมื่อที่ประชุมรัฐสภาต้องมีมติอนุญาตด้วยคะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดของทั้งสองสภา ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่ากระบวนการทำงานของรัฐสภาไทยในตอนที่ 3 ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ